วันนี้ Nation Midnight นะครับคุยกับดร.สมนึกจงมีวศินนักวิชาการเครือข่ายเพื่อนตะวันออกวาระเปลี่ยนตะวันออกนะครับเป็นหนึ่งในนักวิชาการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับปัญหาบ่อขยะมาโดยตลอดครับอาจารย์สมนึกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องเรียกว่าดรเขียวนะคะ
สวัสดีครับผม ครับเรียกอาจารย์
ครับ
ดร
เขียวก็ได้ครับ
อาจารย์เขียวนะคะอาจารย์เขียว
ง่ายๆดีครับ
อาจารย์
มาพร้อมกับสีเขียวเลยนะคะแต่วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของบ่อขยะด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ดูจะหนักอกหนักใจเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นบ่อที่ใหญ่มากครับน่ากลัวครับ
เป็นภูเขาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ยิ่งกว่าซุปเปอร์ภูเขาอะครับผมว่านะใหญ่มากนะครับ
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
มันคงไม่ใช่บ่อเดียวนะครับเท่าที่ดูก็มีอีกหลายบ่อนะครับที่เป็นอย่างงี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราใช้ชีวิตอยู่ที่บางนาเนี่ย
ครับ
หลายคนมาทำงานทำไม่ไหว
ครับ ครับ
เป็นลมล้มฟุบไปก็มี
อืม
ทำไมมันถึงเหม็นได้ขนาดนี้ครับ
อืม
ครับก่อนอื่นต้องถามว่าอะไรอยู่ในบ่อนั้นครับ
อืม
มีใครตอบเราหรือยังครับ
คือมันก็มีกระแสก่อนหน้านี้ออกมาว่ามีกลิ่นคล้ายๆยางบ้างล่ะ
ครับ
กลิ่นคล้ายๆพลาสติกบ้างล่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครที่จะลงไปลึกถึงรายละเอียดจริงๆว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม ครับ
อืม
ผมสรุปง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับสถานการณ์การทิ้งขยะนะครับของประเทศไทยเนี่ยขยะมันมีหลายแบบพูดอย่างง่ายๆแบบบ้านๆก็คือเราจะมีขยะชุมชนที่เรียกว่าขยะเทศบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วขยะชุมชนเนี่ยก็มีบางชนิดเขาเรียกว่าขยะอันตรายจากชุมชนนะครับอันนี้คือชุมชนทำขยะอีกแบบหนึ่งก็คือขยะที่มาจากโรงงานนะครับเราเรียกว่ากากอุตสาหกรรมเขาก็เป็นเหมือนกันมีกากอุตสาหกรรมแบบปกตินะครับที่ไม่อันตรายมากจริงๆไม่อันตรายคือไม่ใช่ไม่อันตรายเลย
พวกไหนคะยกตัวอย่างคือ
ก็มีบ้าง พวกพลาสติกพวกนี้เขานับว่าเป็นกากอุตสาหกรรมปกติแต่กากอุตสาหกรรมอีกประเภทหนึ่งครับมันเป็นกากอุตสาหกรรมอันตราย
คือ
พวกนี้ก็คือกากสารเคมีกากโลหะขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีทั้งแบบน้ำแบบแห้ง
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบตเตอรี่
ใช่ครับ
ถ่านไฟฉายที่ใช้แล้ว
แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายใช้แล้วก็เป็นขยะชุมชนอันตรายครับผม
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นขยะชุมชนธรรมดาทั่วไปเนี่ย
ครับ
มันเกิดการลุกไหม้แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะแย่ขนาดนี้ไหมกลิ่นมันจะปวดแสบปวดร้อนขนาดนี้ไหมครับ
ถ้ามันมีพลาสติกนะครับทุกตัวมันก็มีผลนะครับต่อร่างกายเราครับเพราะพวกนี้ก็เป็นสารอินทรีย์นะครับมีเรื่องของไฮโดรคาร์บอนแล้วก็มันมีเรื่องไดออกซินนะครับซึ่งประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยพูดถึงเท่าไรเพราะว่าอุปกรณ์ใน
อืม
อืม
การตรวจไดออกซินก็ยังต่ำแต่พวกนี้มันสามารถที่จะทำให้เรามีปัญหาตั้งแต่เริ่มเกิดอาการระคายเคืองนะครับที่เรียกว่าเหมือนเหตุเดือดร้อนรำคาญในร่างกายเราอะไปจนถึงที่ขั้นเจ็บหน้าอกนะครับจนไปถึงขั้นที่ว่าแพ้และถ้าเกิดว่ามันไปสะสมในร่างกายมากๆก็เป็นสารก่อเกิดสารก่อกายของโรคมะเร็งได้ในอนาคตครับ
อืม ค่ะ คืออย่างที่เราเคยตั้งคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วอย่างงี้เนี่ยน้ำนะคะหรือว่าผลไม้นะคะผักต่างๆหรือแม้แต่หมูไก่ซึ่ง
ครับ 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 ครับ
บางทีเลี้ยงไว้แล้วก็เอามาฆ่าเพื่อจะเป็นอาหารของเราเนี่ยตกลงเราบริโภคได้อยู่หรือเปล่า
ครับ อือฮึ ครับ
มันมีโอกาสที่จะติดเชื้อจากกลิ่นเหล่านี้หรือเปล่าคะ
แค่ขยะชุมชนเนี่ยนะครับก็มีผลแล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นขยะกากอุตสาหกรรมอันตรายล่ะครับมันยิ่งหนักใหญ่
เออ
อืม
เลยนะครับมันอาจจะมีสารประกอบประเภทพวกสารอินทรีย์อันตรายต่างๆเช่น
อืม
ค่ะ
ฟีนอลเบนซีนอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีเรื่องของโลหะหนักนะครับ
ครับ
ปรอทตะกั่วแคดเมียมพวกเนี้ยครับ
อืม
เรารู้ได้อย่างไร
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็น
อืม
DSI เขาบอกว่าสงสัยว่าที่นี่จะมีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมอันตรายด้วยนะครับ DSI เขาคงไม่สงสัยง่ายๆเนาะถ้าไม่มีหลักฐาน
อืม
จากการที่ผมดูภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีการหยิบบางชิ้นเนี่ยเหมือนกับชิ้นส่วนรถยนต์ แล้วก็มีชิ้นส่วนรถยนต์ที่ซ้ำๆกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็คือมาจากโรงงานนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องเกี่ยวกับพรบวัตถุอันตรายนะครับจะไม่สามารถทิ้ง
ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ได้เลยนะครับ
อา
อืม
ซึ่งที่กรุงเทพเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยเพิ่งเคยเจอแต่ตะวันออกผมเนี่ยบ้านผมนะใน8จังหวัดภาคตะวันออกเจอปัญหานี้มาเยอะแล้วมีขยะชุมชนผสมอยู่กับขยะกากอุตสาหกรรมอันตรายครับ
ค่ะ
มันมีอยู่จริงที่ขยะชุมชนกับขยะกากอุตสาหกรรมอันตรายอยู่ร่วมกันนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดมันมีจุดลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมอันตรายเนี่ยเยอะมากนะครับ
อาจารย์ใช้คำว่าอยู่ร่วมกันเนี่ยคือพูดแบบน่ารักหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
ความจริงเขาซ่อนใช่ไหมครับ
เขาซ่อนอยู่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนว่าเวลาใครถามก็บอกว่าเป็นขยะชุมชน
ฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าความจริงมันมีขยะ
ครับ
ที่ไม่ควรจะมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ข้างในนั้น
ถูกต้อง เพราะผมเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วที่บ้านผมเองอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีผมอยู่ชลบุรีนะครับอยู่อำเภอบางละมุงแต่ว่าที่บ้านบึงเนี่ยเผอิญผมมีเพื่อนอยู่ก็ชวนกันไปดูมันมีบ่อขยะเนี่ยครับบ่อหนึ่งแล้วก็มีการทิ้งจนเต็มแล้วมันเหม็นมากปรากฏว่าวันดีคืนดีเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาคมเป๊ะเลยนะตรงกับที่นี่เลยไฟมันไหม้บ่อทันทีครับ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เสมือนหนึ่งมีใครไปจุดไฟนะฮะหรือธรรมชาติจะจุดไฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไฟไหม้อยู่ทั้งหมด3วัน3คืนครับวันที่ 4ไฟดับนะครับ
ครับ
ไฟดับเนี่ยไม่ใช่เพราะน้ำดับได้นะเพราะว่ามันไหม้จนมันหมดแล้ว
มันมอดแล้ว
ตัวเชื้อครับ
ถ้าเราอยากรู้เหมือนที่อาจารย์ตั้งคำถามว่า
ครับ
มันขยะตรงนั้นมันมีอะไรบ้างอย่างอาจารย์หรือว่าผมเนี่ยเข้าไปตรวจเลยได้ไหม
ครับ ผมสอน1นาทีก็เป็นแล้วครับ
อืม
ดูง่ายๆอันดับแรกนะครับขยะชุมชนก็คือพวกถุงพลาสติกต่างๆถุงเทสโก้นะครับมีใบตองอะไรพวกนี้คือขยะชุมชน
อืม ค่ะ
แต่กากอุตสาหกรรมอันตรายเนี่ยจะเห็นว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วซ้ำๆกันทิ้งอย่างเงี้ยหรือเป็น
ครับ
อืม
น้ำใส่ถังไว้อย่างเงี้ย
อืม
เปิดมาเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยฮะทิ้งเงี้ยมันดูออกครับเพราะชุมชนคงไม่มีอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อคือมันมีความเป็นเคมีอยู่
ฮะ มันมีความเป็นตัวตนของขยะกากอุตสาหกรรมอยู่ครับจะเป็นกากโลหะเป็นกากเคมีอาจจะต้องใส่ถังถ้าไม่ใส่ถังก็อาจจะถ้าเป็นกากผงๆก็อาจจะใส่กระสอบอะไรเงี้ย
อย่างงั้นใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมบ้านเราเนี่ยมีความหละหลวม
ครับ
หละหลวมคือ เอาเข้าจริงๆแล้วเขาห้ามทิ้งรวมกับขยะชุมชนแต่เราก็ยังไปทิ้งกันอยู่
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วยังไงคะทางการเขาตรวจไม่พบเหรอคะในเมื่อมันเจอมากขนาดนี้
อ๋อ มันมีเยอะอะครับคือโรงงานในประเทศไทยที่มีวัตถุกากอุตสาหกรรมอันตรายนะครับมีอยู่ 16,000 โรงงานนะครับ
ค่ะ
ใน 16,000 โรงงานเนี้ยมีที่ทิ้งกากอุตสาหกรรมอันตรายเนี่ยที่ถูกต้อง ตามกฎหมายเนี่ยนะครับอยู่แค่3พื้นที่
ว้าย
ที่เป็นบ่อทิ้งได้นะครับกับอีก 1 โรงเผาครับ
ทำไมตัวเลขมัน
อืม
ครับ
ขนาดนี้เลยเหรอคะ
แล้วก็มีที่พื้นที่ที่ทิ้งแบบกากอุตสาหกรรมแบบปกติได้เนี่ยประมาณสัก20ครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือที่เห็นกันเนี่ยทิ้งกันเนี่ยอยู่ตามร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับใบอนุญาตหรืออาจจะไม่มีใบอนุญาตด้วยซ้ำไปตัวเลขที่
ครับ
DSI กับกรมโรงงานก็คุยกันนะฮะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีกากอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับเขาบอกว่าเมื่อปี 2546 เนี่ยเรามีกากอุตสาหกรรมอันตรายอยู่แค่ 1.4 ล้านตันมีโรงงานอยู่ประมาณ
อืมๆ
2,452 โรงที่มันมีโรงงานกากอุตสาหกรรมอันตรายนะครับแต่ปัจจุบันนี้เพิ่มเป็น
ค่ะ
16,000 โรงงาน มีกากอุตสาหกรรมอันตรายทั้งหมด 3.95 ล้านตัน
อา
ครับ
อืม
เพิ่มมากี่เท่าตัวแล้วครับ
10 ปีเพิ่มมาจาก 2,000 กว่าตีสัก 2,500
ฮะครับ
มา 16,000อะ
อืม
ครับ
คิดดูสิกี่เท่าอะ
ถูกต้องครับ
อืม
ที่จำนวนโรงงาน่ใช่ไหมคะ
ที ตลกไปกว่านั้นก็คือว่าอย่างกากอุตสาหกรรมนะครับแบบอันตรายเนี่ยครับมีการแจ้งขนนะครับบอกว่าจะขนกัน 2.75 ล้านตันแต่เมื่อถึงวันที่ขนจริงเนี่ยมีการบำบัดจริงเนี่ยเจอว่ามีแค่ 900,000 ตัน มันหายไปไหนเนาะ
ครับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าอาจารย์
อืม
ใช่ครับที่เป็นตารางใช่ครับ
ที่ขึ้นเป็นกราฟเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับทีมงาน
เออเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะจะได้เห็นตัวเลขกันชัดๆนะคะ
ครับนี่ครับเป็นฝั่งซ้ายสุดเป็นปีนะครับ
ค่ะ
ตรงช่องที่2นี่จะเป็นของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมนะครับที่เรียกว่าอุตสาหกรรมกากอุตสาหกรรมอันตรายนะฮะตัวที่3เนี่ยจะเป็นของเสียอันตรายจากชุมชนนะครับแล้วก็ตัวขวาสุดจะเป็นของเสียทั้งหมด ของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมเยอะกว่าของเสียชุมชนอีกครับ
อื้อฮื
อืม
อ
อื้อฮือ
3.9 ล้านชุมชนเท่าไหร่ครับ 701,000
โอ้เห็น
อ๋อเออ
ครับ
แล้วมัน
นี่นะครับ
แล้วตกลงที่เราอยู่กันเนี่ยที่เผากันอยู่เนี่ย ที่เพิ่งจบไปเนี่ยมันขยะก้อนไหนกันแน่
คือ ประเทศไทยนี่แทบจะเป็นประเทศที่คือ คนมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับขยะอุตสาหกรรม
ครับ ถูกต้องโดยไม่รู้ตัวครับครับ
แล้วพอมันลุกไหม้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สะดุ้งกันทีหนึ่ง
ฮะ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่สะดุ้งในแบบที่เรียกว่าเบาด้วยนะ
ครับ
ผมเดาว่าถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยเคสขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ต้องลุกฮือมากกว่านี้
อืม
ถูกต้องครับ
เยอะ
นี่คืออะไรคะ
นี่เป็นภาพของภาคตะวันออกนะครับ จะเห็นว่ามีจุดที่เป็นหัวกะโหลกนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แดงๆนะครับหัวกะโหลกทั้งหมดเนี่ย40 กว่าจุดนะครับ
อ๋อจุด
พวกนี้คือจุดลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมอันตรายที่เราพบนะครับ
คือแดงๆที่ชลบุรีไล่ไปทางขวาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นจุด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 อยู่
ฮะ ครับ ครับผมเล่าให้ฟังเลยนะครับเริ่มจากบ้านผมก่อนชลบุรีนะครับพบที่อำเภอเมือง4จุดอำเภอบ่อวิน1จุดอำเภอหนองใหญ่1จุดอำเภอพานทอง3จุด
อืม
พนัสนิคม4จุดนะครับ
กราฟขึ้นไว้เลยครับ
เกาะจันทร์1จุดนะครับที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอปลวกแดง2จุดนะครับอำเภอบ้านค่าย1จุดนะครับ
เดี๋ยวกราฟขึ้นไว้เลยครับ
ขอภาพขึ้นเลยค่ะขอภาพขึ้นมาทีค่ะ
ขอกราฟด้วยนะครับสมุทรปราการนี่มีอำเภอเมือง2จุดนะครับมีบางบ่อ2จุดนะครับ ที่ฉะเชิงเทรามีบางปะกง2จุดบ้านโพ2จุดนะครับพนมสารคาม13จุดก็คือที่มีคดีหนองแหนที่ผู้ใหญ่ประจบนวโอภาสถูกยิงเสียชีวิตที่นั่นครับเพราะที่นั่น
อืม
อืม
มีบริษัทที่กำจัดพวกกากอุตสาหกรรมอันตรายเนี่ย
อืม
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ7เจ้านะครับมีขยะชุมชนกทมทิ้งที่นั่นด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม มีขยะรวมกันน่ะทั้งกากอุตสาหกรรมและขยะชุมชนประมาณ7เจ้า11บ่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้
แล้ว ถูกต้องครับมีปราจีนบุรีนะครับอำเภอเมืองอีก1จุดกรุงเทพมหานครนะครับที่ลาดกระบังมีอีก1จุดครับอันนี้คือผมไม่ได้รวบรวมเองนะครับคือไม่ได้ไปหาเองเครือข่ายที่ทำงานด้วยกันเขาส่งข้อมูลมาหลายจุดตรวจสอบเจอหมดแล้วบางจุดเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะครับก็ต้องมีการเก็บตัวอย่างเข้าไปตรวจอะไรเงี้ยแต่รัฐช้ามากในเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ อืม ค่ะไอ้กลิ่นที่มันเวลามันระเหยบนอากาศเนี่ยมันจะไปไกลที่สุดได้สักกี่ กิโลคะ
จริงๆเราบอกว่าเราเห็นแค่ควันนะครับแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ควันมันอาจจะเป็นไออย่างที่ผมบอกว่าเรื่องของฟีนอลมันเป็นแค่ไอลอยมาเราก็แสบผิวแล้วนะครับเราก็รู้สึกเจ็บตาแล้วถ้าเกิดว่ามันมีมากๆอาจทำให้ตาบอดได้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าฟีนอลที่เข้มข้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ อาๆ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ที่เนชั่นมีผู้ประกาศหลายคนมาทำงานแต่เช้า
ครับ
เข้าถึงช่วงเที่ยงปุ๊บก็ต้องแทบฟุบอะต้องหลับตาไปสักพักเลยเพราะ
ครับ
อืม
ก็
ว่าแสบตา
ครับ
อืมตอนเช้าๆเวลาลมมันมาไงลม
อืมก็
ครับ
อืม
มาเช้ามาเย็นไง
ครับ
ครับ
นะก็จะเจอแบบเนี้ยแล้วก็ไอ้หน้ากากที่มันกันเหมือนคนป่วยก็กันไม่ได้
มันก็ อ๋อ คือหน้ากากแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับสำหรับการเผาไหม้อย่างงี้แล้วถ้ายิ่งเป็นกากอุตสาหกรรมเอาปกติก็พอก็มีผลกระทบแล้วถ้าเป็นอันตรายนี่มันคงต้องมี2ท่อเลยมั้งจริงๆแล้ว
อืม
คือจริงๆแล้วมันไม่ควรอยู่ตรงนั้นน่ะครับผมสรุปอย่างเงี้ยครับถ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมครับ
มันมีนะก็ภาวนาว่าอย่าให้มีเลยตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ